ปวดเก๊าท์แบบเฉียบพลัน ไม่ว่าจะเป็นเก๊าท์อยู่แล้วหรือเพิ่งเป็นครั้งแรก จะต้องกินยาอะไรบ้าง ข้อมูลใหม่ในปี 2023 มาชมกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ ในคนที่เป็นโรคเก๊าท์อยู่แล้ว แล้วมีอาการปวดกำเริบขึ้นมานะคะ หรือว่าในคนที่เพิ่งเป็นโรคเก๊าท์ครั้งแรก แล้วคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคเก๊าท์แล้วมีอาการปวดมากปวดจนแทบจะเดินไม่ได้เลยทีเดียว อาการแบบนี้จะได้ยาหรือว่าต้องกินยาอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมข้อมูลที่เพิ่งอัปเดตใหม่เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่อันนั้นเป็นข้อมูลเก่าค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลใหม่กันเลย ซึ่งน่าจะได้ประสิทธิภาพในการรักษาแล้วก็ลดผลข้างเคียงจากยาได้ด้วย ก่อนอื่นนะคะ ก็จะแบ่งคนไข้ออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ นั่นก็คือกลุ่มที่เพิ่งมีอาการปวดไม่นานนะคะ ก็คือภายใน 36 ชั่วโมงก่อนที่จะมาพบคุณหมอนะคะ หรือไม่เกิน 3 วันนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ยาที่จะเลือกอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือยาโคชิซินค่ะ ซึ่งก็คือเป็นยาลดการอักเสบของข้อในคนไข้โรคเก๊าท์แบบเฉียบพลันนะคะ โดยจะให้กิน 1 เม็ดวันละ 2 ครั้งนะคะ นั่นก็คือเช้าเย็นค่ะ จะไม่ได้บอกว่าให้กินทุก 2 ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้ว หรือว่ากินครั้งละ 2 เม็ดไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่ายาตัวนี้ทำให้เกิดผลข้างเคียงก็คือท้องเสียถ่ายเหลวได้ค่ะถ้าสมมุติว่ากินไปแล้ว 1 เม็ดเช้าเย็น หรือว่าถ้าอาการยังปวดมากอยู่อาจจะกินเป็นเช้าเที่ยงเย็นไปเลยก็ได้ ถ้าไม่ได้มีผลข้างเคียงที่ทำให้ถ่ายเหลวอย่างเงี้ยค่ะ และถ้าสมมุติว่าอาการนั้นลดลงมากกว่า 50% เช่น เคยปวดอยู่ที่ประมาณเต็ม 10 เลยแล้วลดลงมาเหลือคะแนนประมาณ 5 อย่างเงี้ยก็อาจจะลดขนาดยาโคชิซินลงได้นะคะ โดยคนไข้สามารถที่จะลดเองเลยก็ได้นะคะ เหลือแค่วันละ 1 เม็ดก็ได้ค่ะ จริงๆ ถ้าอยากให้อาการนั้นลดลงเร็วมากๆนะคะ อาจจะได้ยากลุ่มสเตียรอยด์เสริมค่ะ นั่นก็คือเพรดนิโซโลนค่ะ โดยกินครั้งละ 2 เม็ดเช้าเย็นค่ะ ติดต่อกันไม่เกิน 5 วันนะคะ แล้วก็แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือจะต้องกินโคชิซินต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดยาไปเลยทันทีอาการปวดอาจจะกลับมาอีกค่ะสำหรับกลุ่มที่2นะคะ นั่นก็คือมีอาการปวดมานานและหลายวันแล้วนะคะ ก็คือมากกว่า 36 ชั่วโมงหรือมากกว่า 3 วันขึ้นไปนะคะ ยาที่จะเลือกใช้เป็นอันดับแรกนั่นก็คือยากลุ่ม NSAID ค่ะ อาจจะเป็นพวกไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซนหรืออื่นๆได้นะคะ หรือถ้าคนไข้ไม่สามารถที่จะกินยากลุ่ม NSAID ได้ อันนี้อาจจะให้เป็นยากลุ่มสเตียรอยด์นั่นก็คือเพรดนิโซโลนค่ะ กินในขนาด 2 เม็ดเช้าเย็นนะคะ ติดต่อกันประมาณ 5-7 วันค่ะและหลังจากนั้นก็ควรที่จะกินยาโคชิซินต่อนะคะเพื่อป้องกันอาการข้ออักเสบกำเริบค่ะโดยสรุปแล้วนะคะในคนไข้ที่มีอาการปวดข้อจากโรคเก๊าท์แบบเฉียบพลันนะคะไม่ว่าจะเป็นเก๊าท์เดิมอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนไข้รายใหม่นะคะก็จะมียาอยู่ทั้งหมด3อย่างให้เลือกค่ะซึ่งก็จะเลือกให้เหมาะสมกับสภาวะของคนไข้นะคะนอกเหนือจากการแบ่งระยะในการที่เกิดเก๊าท์ attack หรือการที่เกิดเก๊าท์กำเริบนั่นเองค่ะซึ่งหลักๆก็จะมีการเลือกใช้ตามสภาวะการทำงานของไตด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าคนไข้ไตวายไตเสื่อมเรื้อรังนะคะมีค่าการทำงานของไตน้อยกว่า30ยากลุ่ม NSAID อาจจะเป็นข้อห้ามค่ะหรือว่าอาจจะต้องมีการปรับขนาดยาของโคชิซินให้เหมาะสมกับค่าการทำงานของไตนะคะที่กล่าวไปข้างต้นนะคะอันนั้นจะเป็นของคนไข้ที่มีการทำงานของไตปกติค่ะแต่ว่าถ้ามีค่าการทำงานไตลดลงอาจจะต้องมีการปรับขนาดยาลดลงไปอีกค่ะดังนั้นในคนไข้ที่มีอาการปวดเก๊าท์แบบเฉียบพลันนะคะควรที่จะไปพบแพทย์เพราะว่านอกเหนือจากการที่อาจจะต้องเจาะเลือดดูกรดยูริกแล้วก็ยังจะต้องมีการติดตามค่าการทำงานของไตเพื่อที่จะใช้ในการปรับยาหรือเลือกยาให้เหมาะสมในแต่ละคนไม่แนะนำให้ซื้อยากินเองค่ะและที่สำคัญค่ะหลังจากที่อาการปวดเก๊าท์แบบเฉียบพลันนั้นผ่านไปแล้วนะคะการได้รับยาโรคเก๊าท์แบบต่อเนื่องนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่กินยาโรคเก๊าท์แล้วในระยะยาวในอนาคตนอกเหนือจากข้อจะเกิดตุ่มโทไฟขึ้นมาแล้วนะคะทำให้มีผลกับเรื่องความสวยงามแล้วนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนเช่นตุ่มโทไฟนั้นแตกแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้รวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดข้อพิการได้ค่ะการที่เราเป็นโรคเก๊าท์แล้วก็มีกรดยูริกในเลือดสูงอยู่นานๆนะคะจะทำให้การทำงานของไตนั้นลดลงหรือกล่าวง่ายๆก็คือยูริกนั้นทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เช่นเดียวกันค่ะและท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ